สวัสดีครับ ผมจ๋ายหาดใหญ่ วันนี้มาต่อเนื่องกับหลักการวิเคราะห์พระแท้ของพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เนื้อดินกากยายักษ์ผสมว่าน พิมพ์กรรมการหน้าเล็กนะครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ พิมพ์กรรมการหน้าเล็กนะครับ จุดตำหนิที่บ่งบอกถึงเป็นว่าถึงเป็นพิมพ์กรรมการนะครับ ก็คือ มี ริ้วจีวรที่แขนซ้ายขององค์พระนะครับ มีร่องไหปลาร้าที่ไหล่ขวาขององค์พระนะครับ กรรมการหน้าเล็กก็คือ จะเป็นพิมพ์ที่ต่อเนื่องมาจากพิมพ์กรรมการหน้าใหญ่ แต่ด้วยใบหน้าที่เล็กนะครับ แล้วก็มีเม็ดตาที่ใหญ่ยังเข้าข่ายเป็น พิมพ์ของกรรมการหน้าใหญ่ แต่ด้วย ลักษณะขององค์พระที่เล็กกว่าย่อมกว่า และใบหน้าที่เล็กกว่า พิมพ์กรรมการหน้าใหญ่และพิมพ์กรรมการหน้ากลาง จึงเป็นที่มาของพิมพ์กรรมการหน้าเล็กนะครับ อีกหนึ่งจุดตำหนิที่บ่งบอกถึงว่าเป็นพิมพ์กรรมการหน้าเล็กก็คือ จะมีเนื้อเกินขึ้นบนเศียรขององค์หลวงของเศียรหลวงปู่ทวดนะครับ ตรงองค์นี้จะขึ้นนิดหน่อย เห็นไม่ค่อยชัดด้านบน แต่ถ้าส่องด้านข้างจะเห็นชัด แต่องค์ซ้ายมือเนี่ยจะเห็นเนื้อเกินที่เศียรของหลวงปู่ทวดชัดเจนนะครับ เป็นตำหนิที่บ่งบอกถึงว่าเป็นพิมพ์กรรมการหน้าเล็ก นะครับ คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันทีละองค์ครับ วิเคราะห์ความเป็นพระแท้ได้จากหนึ่ง พิมพ์พระนะครับ พิมพ์พระเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ มีองค์หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิเพชร บนบัลลังก์บัวคว่ำ บัวหงาย มือขวาทับมือซ้าย เส้นสังคติสองเส้นนะครับ พิมพ์กรรมการก็คือ มีเส้นริ้วจีวรที่แขนซ้ายขององค์พระร่องไหปลาร้าที่ไหล่ขวาขององค์พระ พิมพ์กรรมการหน้าเล็กก็คือมีเม็ดตาที่ใหญ่กว่าพิมพ์กรรมการ A นะครับ จุดตำหนิก็คือ เนื้อเกินบนเศียรขององค์หลวงปู่ทวดนะครับ ตรงนี้นะฮะ ด้านหลัง พิมพ์พระก็จะออกมาในรูปของสามเหลี่ยมนะครับ มีร่องรอยของ การกด พระนะครับ ร่องรอยการกดพระนะครับ แล้วก็มีร่องรอยของนิ้วมือ ที่ใช้กดพระนะครับ รอยยุบ รอยยุบ รอยยุบนะครับ แล้วก็มีรอยนิ้วมือเต็มเลยนะครับ ด้านก้นขององค์พระจะมีร่องรอยการเก็บรูงัดพระอย่างพิถีพิถัน นะครับ ครีบปลิ้นด้านข้างนะครับครีบครีบปลิ้นด้านข้างเนี่ยจะมีมากหรือน้อยไม่เท่ากันนะครับแต่จำเป็นต้องมีนะฮะเพราะเป็นการกดพระจากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ นะครับ คราวนี้เรามาส่องหามวลสารกันเริ่มต้นด้วยก็อย่าลืมคราบน้ำมันตังอิ๋วนะครับบนองค์พระให้ส่องในที่ที่มีแสงแดดนะครับจะเห็นได้ชัดนะครับแต่ละองค์คราบ ของแสงที่ เกิดจากคราบน้ำมันตังอิ๋วเมื่อล้อกับแสงแดดจะไม่เท่ากันนะครับในแต่ละองค์ และจะมีคราบของแสงให้เห็นจะมากจะน้อยไม่เท่ากันเหมือนกันของแต่ละองค์นะครับ คราวนี้ก็มาดู มวลสารอื่นๆนะครับ เห็นแร่เกมเซียวไหมครับ เนี่ยที่ปลายแววๆนะครับ เนี่ยฮะ ก็เยอะอยู่นะครับองค์นี้ นะครับ แร่กิมเซียวแล้วเราก็มาดูมวลสารอื่นๆท่านดูกลางกล้องตอนนี้นะครับตรงกลางกล้องบนพื้นดินกากยายักษ์เนี่ยจะมีเส้นใยขาวๆ เต็มไปหมดเลยครับตรงกลางกล้องนะฮะ นั่นคือใยว่านนะครับ แล้วก็สีขาวที่โผล่ปกคลุมผิวดินเนี่ย ก็จะเป็นคราบน้ำว่านกับคราบปูนขาวนะครับ เป็นคราบน้ำว่านกับคราบปูนขาวนะครับ พระกรรมการที่ผมถือถืออยู่หลายๆองค์จะแก่ดินนะครับ แต่ในความแก่ดินเนี่ยที่เป็นสีดำก็จะมี ชั้นสีขาวของน้ำว่านและปูนขาวปกคลุมอยู่นะครับ อ่าเห็นคราบน้ำผึ้งแล้วครับตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะจะมีคราบของสีน้ำตาลที่มาจากน้ำผึ้งผสมอยู่กับมวลสารสีขาวๆอยู่ตรงนี้นะฮะ นั่นคือคราบของน้ำผึ้งนะครับ นี่ฮะตรงกลางกล้องตอนนี้นะครับตรงกลางกล้องตอนนี้ก็จะเห็น เป็นคราบสีน้ำตาล หยุดหย่อมหนึ่งนะฮะนั่นคือคราบน้ำผึ้งผสมกับปูนขาวและน้ำว่านนะครับ ปกคลุมอยู่ผิวดินของดินกากยายักษ์นะครับ ถ้าเราส่องลงมาตรงตอน ถ้าเราส่องลงมาเรื่อยๆตอนนี้นะครับให้สังเกตตรงกลางกล้องนะครับ ท่านจะเห็นหลุมชมพู อยู่สองหลุมนะครับ หลุมชมพูก็คือ เป็นเกสร ว่านสีแดงก่อนจะแปลสภาพเป็นหลุมดำนะครับ โอ้หลุมชมพูองค์นี้ค่อนข้างจะ หลายจุดนะครับ ติดติดกันเลยครับถ้าสังเกตเห็นจะ ถ้าสังเกตเป็นจะเห็นได้ชัดนะครับ อย่างเท่าที่ผมเห็นตอนนี้เป็น ห้าหลุมอะครับห้าจุดสีชมพู เดี๋ยวผมเจาะให้ดูนิดหนึ่งครับ นะครับ องค์ประกอบของมวลสารก็ครบนะครับ คราวนี้เรามาดู ใบหูแล้วก็หลังใบหู ใบหูขวาจะใหญ่ คมชัดนะครับ หลังใบหูเนี่ยจะมีลักษณะเว้าเข้าไป เนื่องจากเป็นพิมพ์ เนื่องจากเป็นพระที่ได้กด ในพิมพ์แรกๆนะครับ เว้าโค้งมาจนถึง ใต้คอและใต้คางนะครับ เม็ดตาคมชัดลึกนะครับ ใหญ่ นะครับ ใบหูซ้ายองค์นี้คมชัดลึกนะครับ ใต้ใบหูจนถึง ใต้โหนกแก้มแล้วก็มาจนถึงใต้คางมีความลึกชัดนะครับ เส้นสังคติ นูนเด่นชัดนะครับ มือสองข้างและร่องระหว่างมือคมชัดลึกนะครับ บัว และร่องระหว่างบัวคมชัดลึกนะครับ ธรรมชาติของพระหกสิบกว่าปีแห้งเก่าได้อายุนะครับ ที่ข้อมือขวานะครับจะเห็นคราบสีขาวปูดขึ้นมาเป็นลูกโป่งนั่นก็คือเป็นน้ำว่านที่ถูกลม ดันออกมาจากพื้นผิวดินกากยายักษ์ในรูป ที่โป่งนะครับ โอเคมา วิเคราะห์ถึงองค์ที่สองกันครับ เรามาดูตำหนิบนเศียรพระก่อนเพราะองค์นี้ตำหนิจะไม่ค่อยชัดเหมือนองค์ที่แล้วนี่ฮะ บนเศียรพระประมาณตรงกลางๆนะครับ จะมีร่องรอยของ เนื้อเกิน นะฮะเห็นนะครับ แต่จะน้อยกว่าองค์ที่แล้วนะครับองค์นี้ นะครับ คราบน้ำมันตังอิ๋วให้ส่องในที่ที่มีแสงแดดนะครับจะเห็นได้ชัดนะครับ คราวนี้เราก็มาดูองค์นี้จะมีความแก่ปูนแก่ว่านเยอะหน่อยนะครับ ท่านเห็นพื้นสีขาวๆที่ปกคลุม ดินกากยายักษ์อยู่นะครับนั่นคือคราบปูนคราบว่านและใยว่านนะครับ นะฮะ หลุม หลุมแดงหลุมดำ ก็มีให้เห็นอยู่ ทั่วหลังทั่วพื้นหลังขององค์พระเลยนะครับจะ หลุมใหญ่หลุมเล็กปนเปกันไปนะครับ คราบน้ำผึ้งก็มีให้เห็นอยู่เป็นจุดๆนะครับถ้าลองสังเกตจุดที่มีสีน้ำตาลนะครับ จุดจุดที่มีสีน้ำตาล ปะปนมาในคราบสีขาวนะครับ นั่นคือสีน้ำตาลของน้ำผึ้งนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เพราะจุดบางจุดเนี่ยจะไม่ขาวล้วน จะไม่ขาวโอโม่ครับ จะไม่ขาวเหมือนผงซักฟอกโอโม่ผสมน้ำครับ นะฮะ จะมีจุดของสีน้ำตาลปะปนอยู่นั่นคือสีน้ำตาลของน้ำผึ้งนะครับ คราวนี้เรามาดูแร่กิมเซียวกัน เดี๋ยวผม ขยับซ้ายขวาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ องค์นี้จะมีเป็นลักษณะของแร่กิมเซียวที่เล็กอ่อนเล็กและใหญ่ผสมกันนะครับดูตรงกลางกล้องประมาณ ดูตรงกลางกล้องตอนนี้นะครับณปัจจุบัน ท่านจะเห็นปลายของแร่กิมเซียวแววอยู่นะครับ สังเกตเป็นหรือยังครับเดี๋ยวผม สลับซ้ายขวาช้าๆให้ดู เห็นนะครับ อ่าอย่างนี้ชัดเลย นี่ฮะอย่างนี้ชัดเลย นะครับ คราวนี้มาดูความคมชัดลึกของพิมพ์กันครับ เม็ดตาทั้งสองข้างใหญ่คมชัดลึกนะครับ ใบหูขวาองค์นี้ ติด อ่าติดชัดครับถ้าสองนี้ติดชัดนะครับ ร่องหลังหูขวา มาเรื่อยๆจนถึง ใต้แก้มขวาและมาจนถึงใต้คาง มีความคมชัดลึกนะครับ หูซ้าย ก็ติดคมชัดลึกนะครับ ร่องหลังหูซ้าย มาจนถึงใต้แก้มซ้ายจนถึงใต้คาง ก็มีลักษณะ บ่งบอกถึงความคมชัดลึกนะครับ สังคตินูนชัดนะครับ มือสองข้างคมชัดลึกร่องระหว่างมือชัดนะครับ บัว เม็ดบัวแต่ละเม็ด เดี๋ยวขอซูมนิดหนึ่งนะครับ เม็ดบัวแต่ละเม็ดคมชัดลึกนะครับร่องระหว่างบัว ก็ลึกคมชัดนะครับ นี่นะฮะ จะเห็นคราบปูนคราบน้ำว่านขึ้นปกคลุมผิวดินกากยายักษ์เต็มเลยครับองค์นี้ ด้วยความเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะครับ พระระยะเวลา หกสิบ กว่าปี สภาพที่เห็นเป็นสภาพของพระเก็บนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่ฮะปูนน้ำว่านขึ้นเต็มเลยครับ บนพื้นผิวของดินกากยายักษ์นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เป็นคลิปของพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เนื้อดินกากยายักษ์ผสมว่าน พิมพ์กรรมการหน้าเล็กนะครับ พิมพ์กรรมการหน้าเล็ก ก็ด้วยลักษณะ สามอย่างที่ผมให้ไว้เป็นหลักเกณฑ์ในการวิเคราะห์ หนึ่ง แม่พิมพ์ หน้าหลัง ใต้ฐานขององค์พระแล้วก็ด้านข้างด้านหลังนะครับ สอง มวลสารที่กล่าวมาทั้งหมดที่อธิบายให้ฟังนะครับ ที่อยู่ในองค์พระ สาม ความเก่าที่เกิดขึ้นบนองค์พระนะครับ สามส่วนนี้สามารถใช้เปรียบเทียบนำมาอธิบายในความเป็นพระแท้ของพระวาระนี้ได้นะครับ บันทึกไว้เพื่อให้คนที่นิยมศึกษาและสะสมพระเครื่องวาระนี้ ได้ใช้เปรียบเทียบทั้งสามส่วนพิมพ์พระเนื้อหามวลสารและความเก่า เผื่อท่านที่มีพระแท้ๆไม่ว่าบรรพบุรุษของท่านได้รับมาจากวัดช้างให้หรือบุคคลสำคัญของบุคคลสำคัญให้ท่านมา ท่านสามารถนำคลิปที่ผมนำนำเสนอในการวิเคราะห์ความเป็นพระแท้เปรียบเทียบได้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆ หมายถึงว่าเรื่องราคาเช่าหาหรืออะไรเนี่ย อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับการพิจารณาในความเป็นพระแท้ ผมขอยกไว้ไม่พูดนะครับ เพราะเรื่องราคาเป็นเรื่องของการตกลงระหว่างคนสองคน ระหว่างผู้จะเช่าแล้วก็ผู้จะให้เช่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่สนใจพระวาระนี้และสนใจรับฟังในการวิเคราะห์โดยจ๋ายหาดใหญ่นะครับ อย่าลืมติดตามใน Facebook ด้วยนะครับ username ก็ J A I H A T Y A I จ๋ายหาดใหญ่ ไอ ดี Line ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ห้า สี่ สาม นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีพระหลวงปู่ทวด แท้ๆที่ออกจากวัดช้างให้ ทันท่านอาจารย์ทิมปลุกเสก ไว้ครอบครองบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลของแต่ละท่าน ของแต่ละคนนะครับ มีพระหลวงปู่ทวดไว้ตามตำราโบราณ นานมาแล้วกล่าวไว้ว่า ไม่มีตายโหงครับ นะครับขอให้หลวงปู่ทวดวัดช้างให้คุ้มครองทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข โดยสวัสดิภาพทุกๆคน นะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ